อ่าครับ ตอนนี้พิธีเปิดครับโครงการปั่นจักรยานเทิดพระเกียรติครับตอนนี้ท่านนายอำเภอไตรรัตน์ชัยรัตน์ครับเปิดเป็นที่เรียบร้อยตัดริบบิ้นครับ ออกจากเทศบาลนะครับนะชิดเลนขวาเลยครับออกจากเทศบาลชิดเลนขวาเลยครับ
เอาไปกันเอาไป
เอาเรื่อยๆครับเรื่อยๆช้าๆครับ
ช้าๆไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ ช้าๆครับช้าๆเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ
อ้าวไปเลยครับไปเลย ไปเลยครับไปเลยครับถ่ายวิดีโอครับไปเลย ครับ เอาไปเลยครับไปเลย
ลองเตะกันเลยเด้อ
ครับ
เล่นกัน
ครับ
ได้รู้ไปสักอย่างก่อนนะ
เจ๊เขา ครับ ใต้วิดีโอครับใต้วิดีโอ
ลองเสิร์ชไหนรถจักรยานรถจักรยานก็ขี่ไปแล้วให้นายขี่แล้ว
เอา bye bye กล้องหน่อยครับ bye bye กล้องหน่อยครับ bye bye กล้องหน่อย ครับ ไปเลยครับไปเลยครับ ครับผม ผมใต้วิดีโอ ครับ
เดี๋ยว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 อย่าไปก่อน เราใต้รูปก่อน